สวัสดีค่ะ มากิน มะม่วงกับขนมสาลี่นะคะ จากสุพรรณนะคะเนี่ยนะคะ อร่อยเนื้อมันนิ่มๆนะคะ ไม่ใช่เป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นขนม เราจะมากินกับนี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มากินกับมะม่วงนะคะ ขนมสาลี่ เปลี่ยนแปลงจากข้าวเหนียวมะม่วงมากินนี่ค่ะ มากินกับมะม่วง นี่นะคะขนม กินไข่ออกนะคะ รสโกโก้ ช็อกโกแลตนะคะ นี่ค่ะ กินกันนี่ ใส่ไข่เยอะ หวานด้วย นี่ค่ะกิน ขนมสาลี่กับมะม่วงแม่แปลกๆ นี่มันเป็นแบบว่าอะไรนะ นี่ที่เราเห็นเนาะ นี่เป็นสีกับโกโก้ใช่ไหม แล้วมันจะมีเป็นกลิ่นไข่นะคะ กลิ่นมันจะออกไข่เลยนะคะ สงสัยใส่ไข่เยอะ ซื้อบางเจ้าก็ไม่ค่อยได้กลิ่นไข่นะคะ ใส่ลูกเกด ลูกเกด กินกับมะม่วงเนี่ยหวานอร่อย อร่อยมาก รสชาติเลย มะม่วงฉ่ำมาก ใช้สาลี่แทนข้าวเหนียว อร่อย อ้วนแน่ ดูหนังไปด้วยนะคะ ฉ่ำ ฉ่ำหวานอร่อยค่ะ นี่ค่ะ กินข้าวกันเหมือนกันนะคะ กินข้าวกันค่ะ มะม่วงฉ่ำ สุกมากอ่ะ มะม่วงสุกมาก แต่มันหวานเจี๊ยบเลยค่ะ นี่ลูกเกด หวานค่ะ อร่อย นิ่ม สาลี่นิ่มๆนะคะ น้องเขาซื้อมาฝากนะคะ จาก สาลี่สุพรรณบุรีนะคะ อร่อยมากๆ อร่อยหวาน ดูหนังก็มันๆนะคะ ชมเพลินกินขนมหวานไปด้วยนะคะ โอ้ยกินขนมหวานนี่รู้สึกว่าว้าย อึดอัดอึดอัด เนี่ย กินทุกวัน หวานเจี๊ยบ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามเป็นเพื่อนกันนะ ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แต่ละวันนะคะ เราก็จะทานขนมมั่ง เราทานข้าวมั่งนะคะ หรือว่าเราจะพาไปชมอยู่ข้างนอกนะคะ แต่ช่วงนี้เราก็ชมช่วงเช้านะ เวลาจะพาช่วงกลางวันนี่แดดมันร้อนมากนะคะ เราก็เลยหาวิธีการกินนะคะ หรือว่า ทำธรรมชาติในบ้านของเรานี่แหละค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ ชอบจามเพราะว่า เป็นหวัดแล้วมันแบบลงคอใช่ไหม เวลาเจออะไรปุ๊บมันก็จะจามแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยเรียกว่าแพ้อากาศนะคะ ก็ต้อง ไป เวลาหมอให้ยาแพ้อากาศนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกดีนะคะ ร่างกายของเราอะจะได้แบบว่ามีภูมิต้านทานในตัวของเราเองนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขนมนี่มันเยอะนะหวาน นี่สองกินแล้วอืด ข้าวกลางวันก็ไม่ได้ต้องทานแล้วทีนี้ทานแต่ขนมอย่างเดียวนะคะ ทานขนมอย่างเดียวนะคะ ก็ให้ อร่อยกันไป มาเลยนะคะ ก็เราจะถ่าย2ช่องนะคะ เป็นคลิป2ช่องนะคะ ช่องส้มหวานกับช่องประดิษฐ์นะคะ แต่ว่าคนละกล้องนะคะ ทำคลิปพร้อมกันนะคะ นี่นะคะ ทำคลิปพร้อมกัน นะคะ เวลามันก็แบบไม่เยอะนะ เวลาคนเรานะ ทำอะไรที่มันควบคู่กันได้ก็ทำไปนะคะ ทำไปแล้วทำให้รู้สึกว่าสมมุติเราทำไปปุ๊บเรารู้สึกว่ามีความภูมิใจมีความ ดีขึ้นกับในตัวเราเราก็ทำนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราด้วยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะของอร่อยนะคะมากินกันได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณ ช่อง อีกช่องหนึ่งด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีสิ่งดีนะคะช่วงนี้นะคะบางคนก็เดินทางกลับมาบ้านนะจากสงกรานต์ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยและแคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไปด้วยนะคะ ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอให้มีสิ่งดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตนะคะก็บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายนะคะ พบกันใหม่นะคะว่าเราจะทานอะไรดีนะคะสิ่งที่อร่อยหรือไม่อร่อยนะคะเราก็จะมาทานว่าวันนี้ของที่นี่อร่อยหรือไม่อร่อยนะคะเราก็จะมาทานให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะเป็นเพื่อนกันนะกินกันเป็นเพื่อนบางคนกินข้าวไม่ได้นะคะมาทำรายการนี้รายการกินเนี่ยกินข้าวได้ของเราอาจจะไม่เป็นกับข้าวหรูหรานะคะเราเป็นกับข้าวบ้านๆพื้นบ้านของเรานะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะ